ตัวน้อย
สวัสดีครับซุปเปอร์บอนเปิดใจครับ
วันนี้เราเจอกับเจ้าสิงห์นะ121 ปอนด์ล่าสุดเราชกไปร้อยเท่าไหร่
119ครับ
วันนี้121แล้วนะปล่อยๆมาชกดิ
ไม่ครับก็ลดอยู่ลด
อ๋อแต่ว่าเราก็โตวันโตขึ้นนะเวทนี้คุมกิโล
เดี๋ยวนี้คุม ซ้อมไว้เรื่อยมันก็ลงมา
ซ้อมอยู่เกียรติชัดชัยนะ
เพชรยินดีครับ
อ๋อไปตัวนี้มาอยู่เพชรยินดีเรียบร้อยนะซ้อมมาเต็มที่เลยเราสูงเท่าไหร่
สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ประมาณ58 59
ปีนี้อายุเท่าไหร่
17 ปีครับ
ชกมารวมๆเท่าไหร่ได้
50ไฟครับ
สามไฟล่าสุดเป็นไง
ชนะ2แพ้1ครับ
จะล่าสุดก็เราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
119ครับ
วันนี้121นะไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
เอาละฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชาวตากเป็นกำลังใจให้ครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ คู่ห้าครับเสือ143ครับเพชรกิติพัฒน์นะฮะ
ครับพี่ชาติดี
โอ้ย
ร้อยไป
42ไปผ่านครับเอามาดูเจ้าสิงห์ครับ
120ถอดกางเกงได้น่าจะได้น่าจะได้นะน่าจะนะโอ้ย
เอามาดูครับเจ้าสิงห์ครับ121ครับ
120ยืนนิ่ง121เฮ้ยยืนนิ่งอย่าโยกเยกดิ
เอียงซ้ายเอียงซ้าย
121.1
มาดูครับซุปเปอร์บอลลดน้ำหนักครับมา 121.3 เมื่อเช้า พอกัน
แป๊บนึง
ไม่ผ่าน
จุด
จุดหนึ่งเท่ากัน
แป๊บนึง ลงใหม่แล้วก้าวไปยืนตรงกลางได้ยืน
เท่ากันนะ
จุดหนึ่งเท่ากัน
วันนี้น้องชาย
สวัสดีครับผมสิงห์ก้องธรณี
วันนี้เจอกับซุปเปอร์บอลนะเคยจะชกกับเขาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
121ปอนด์
เมื่อกี้มาพอดีเลยซ้อมอยู่สายไหมได้ป่ะ
ใช่ครับ
กับพี่สามารถพี่ก้องนะกี่วันซ้อมมา
3 อาทิตย์ได้
ตอนนี้เราชกมวยถึง20 ครั้งไหม
20 กว่าครั้ง
20 กว่าครั้งนะ สามไฟหลังชนะกี่ไฟ
นั่งไฟเดียว
ชนะไฟเดียวล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
121นะ
วันนี้ก็121นะคุมกี่โล121
2 โลกว่า
ก็ไม่มีปัญหาเราประเภทมวยไงมวยเข่าหรือมวยไฟเตอร์
มวยเข่า
ซุปเปอร์บอลเห็นคลิปก็ไม่เข้าประเภทยังไง
น่าจะเข่า
เข่ากันนะเราสูงเท่าไหร่ ปีนี้อายุ
176 19 ปีครับ
เอาละลูกหลานจากจังหวัด
ยโสธร
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่เอกวันนี้ครับช่องทู
ฝากพี่น้องชาวยโสธรเชียร์นะครับ
เต็มที่นะขอให้โชคดีครับผม